สวัสดีครับ วันนี้นะเราจะคุยเรื่องชาร์จอีกแล้ว ใช่วิดีโอชาร์จนี่มันไม่ค่อยมีคนดูนะผมก็อย่างนั้นอ่ะงั้นนะโอเค ก็ต้อง ฝืนทำใช่ไหมต้องทำจำเป็นต้องทำโอเค เพราะว่าผมจะเช็คดูมีคนบอกว่าKona 2020 โมเดลล่าสุดนะฮะเขาเปลี่ยน charging curve ให้มันชาร์จเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงผมไม่รู้อ่ะผมก็ถามพยายามถามในกลุ่มแล้วมันก็ไม่รู้อ่ะผมก็ต้องลองใช่ไหม แล้วก็ผมก็ได้ยืม Kona เดี๋ยวเราเริ่มเปิดวิดีโอเนี่ยนะ โอเคที่ซ้ายนี่กับกลางนี่มันเป็น Kona 2020 แล้วก็ที่ข้างขวานี่มันเป็น อะไรเนี่ยSoul ใช่ e-Soul ใช่ แล้วก็ผมก็ทดลองดูว่า อันนี้มันเราชาร์จที่ Ionity นะ ผมจะเช็คดูว่าตอนนี้อ่ะ 2020อ่ะโมเดลมันชาร์จเร็วขึ้นหรือว่าช้าลงหรือว่ามันเป็นยังไง แล้วก็จอที่ข้างซ้ายเนี่ยนะ มันชื่อ OBD เอ้ยมันชื่อ Scan Car Scanner ใช่ Car Scanner แล้วเราต้องมี OBD adapter ใส่ในรถ แล้วก็เราก็ใช้ Car Scanner เราต้องปรับมันนิดหน่อยให้มันเป็นอย่างนี้ ตอน default มันไม่ใช่เป็นสีอะไรอย่างนี้หรอก แล้วก็แต่ว่าแอปนั้นมันฟรีนะ แล้วก็เข้าไปดูได้ข้อมูลทุกอย่างว่า เนี่ย เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ โอเคผมจะอธิบายนิดหน่อยนะ เปอร์เซ็นต์นั่นน่ะข้างบนเนี่ย 22.5 23มันน่ะมันเป็น BMS อันนี้มันเป็นเปอร์เซ็นต์จริง state of charge นะ แต่ว่าที่จออ่ะมันจะโชว์สูงกว่านั้น แล้วทำไมมันต่างกันอย่างนี้อ่ะเพราะว่าที่ผมเคยพูดหลายครั้งอ่ะว่าหลายคันมันมี top buffer ตอน รถมัน report ว่ามันเป็น 100%ที่จริงมันไม่ใช่เป็น 100%เหมือน MG ก็เหมือนกัน ผมก็คิดว่า MG ตอนเราชาร์จถึง 100%ที่จริงมันเป็นแค่ 97%และทำไมเขาทำอย่างนั้นอ่ะ เพราะว่าเขาอยากจะให้ เราไม่แบบทำให้แบตเตอรี่เสื่อม เพราะถ้าเราชาร์จถึง 100%อ่ะหลายวันหลายครั้งนะบ่อยนะ แล้วก็โดยเฉพาะถ้าเราปล่อยให้มันอยู่ที่ 100%อ่ะมันจะทำให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็วขึ้น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเราเริ่มขับ ถ้าแบตเตอรี่มันอยู่ที่ 100%เราก็ไม่มี regen curse แต่ว่าถ้ามันเป็น 97 98%เราก็ยังมี regen นิดหน่อยนะ มันก็ดี แล้วก็โอเค indoor temperature นั่นไม่จริงหรอก มันไม่ใช่ 33 องศา มันเป็นประมาณ 25 องศาในรถนั่นนะ ไม่รู้ทำไมมัน report ผิดนั่นนะ แต่ว่าก็คุณก็น่าจะสังเกตอย่างหนึ่งนะว่า ตอนนี้รถนั้นมัน report ว่ามันได้ 70 กิโลวัตต์ มันรับ 70 กิโลวัตต์ แต่ว่าใน BMS เนี่ยมันรับแค่ 67 กิโลวัตต์ 67 68 ทำไมมันต่างกันอย่างนี้อ่ะ เพราะว่าถ้าดูนะ battery inlet temperature มันอยู่ที่ 13 องศา ตอนนี้ battery cooler มันกำลังทำงาน แล้วมันก็ต้องใช้ มันก็เป็นแอร์ มันอาจจะใช้ 1 กิโลวัตต์เพื่อที่จะ cool แบตเตอรี่ไม่ให้แบตเตอรี่มันร้อนไป แล้วก็ ตอนเราชาร์จแบตเตอรี่เร็วอย่างเงี้ย70 กิโลวัตต์นะมันมีความร้อน และความร้อนอันนี้มันก็เป็น heat loss ก็อาจจะเป็นประมาณ 1 กิโลวัตต์หรือว่า 2 กิโลวัตต์มั้งที่กลายเป็นความร้อนที่มันไม่ได้วัดที่ไหน ก็เนี่ย รถมัน report ที่จริงรถมัน report ผิดหน่อย มัน report ว่า มันเข้ามาแบบหรือว่ายังไงเดีย ชาร์จมันส่งไปเท่าไหร่ แต่ว่า ตอนสุดท้ายที่เราต้องการรู้นั่นคือแบตเตอรี่มันรับเท่าไหร่ใช่ประมาณนั้นนะมันงงนิดหน่อยนะใช่ แล้วก็ตอนนี้นะแบตเตอรี่เนี่ยมันก็อยู่ที่ 36 องศา มันค่อยๆเพิ่มขึ้นนิดหน่อย แต่ว่ารถมันก็ยัง cool down แบตเตอรี่เนี่ย แล้วก็โอเคเนี่ยที่ 57%นะ เมื่อกี้นี้มันลดความเร็วแล้ว ก็กลายเป็น แล้วมันก็เราจำง่ายนะ 57%มันจะลด กระแสไม่ใช่ มันจะลดอะไรนะเขาเรียก power อะลดพลังถึง 57 กิโลวัตต์ แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีอีก break point อีกที่หนึ่งที่ 73%แล้วก็โอเค มีอะไรอีกที่เราน่าจะคอมเมนต์ battery heater นี่มันไม่ทำงานตอนนี้ มันก็อุณหภูมินี่มันแปลกๆ แต่ว่ามันก็อยู่แค่นั้นนะ แล้วก็ใช่ แล้วก็ข้างล่างสุด available charge power อะไรนะ discharge อันนั้นนี่ไม่ต้องเชื่อมันหรอกมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ <laughs> มันไม่จริงหรอก มันสูงกว่านั้น ใช่ แล้วก็ตอนนี้ ผมก็ได้เช็คดูนะว่า โอเค โมเดล 2020 มันชาร์จเร็วกว่าอันเก่าไหม ก็เหมือนกันเป๊ะเลย ไม่ได้ต่างอะไรเลย ใช่ ก็เหมือนกันเลยเนี่ย แล้วก็ถ้าคุณอยากจะรู้ว่า ถ้าเราจะขับรถไปเที่ยวกับโคนาหรือว่า e-Niro หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย น่าจะชาร์จถึงกี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าคุณมีhigh power charger ที่มันชาร์จแบบ150 กิโลวัตต์หรือว่า 100 กิโลวัตต์นี่ก็น่าจะชาร์จถึงประมาณ58 กิโลวัตต์มันน้อยไปนะ เพราะว่าเราก็ขับได้ไม่ไกล เราก็ต้องชาร์จบ่อยอะผมแนะนำชาร์จถึงประมาณ 75%เนี่ย ตอนนี้มันลดความเร็วอีกครั้งหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เหลือแค่ 38 กิโลวัตต์ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับว่าที่เมืองไทยมันเป็นยังไง เพราะว่าถ้าเป็นที่นอร์เวย์นะผมก็จะแนะนำว่าชาร์จถึงประมาณ 75-80%แต่ว่าที่เมืองไทยเราอาจจะต้องขับไกลมันไม่ค่อยมี fast charger เยอะ เพราะฉะนั้นที่เมืองไทยอาจจะต้องชาร์จถึง 80 90%แต่ว่าถ้าชาร์จถึง 100%มันอาจจะใช้เวลานาน ก็เดี๋ยวเราก็คอยดูนะว่ามันเร็วแค่ไหนเนี่ยตอนนี้แต่ว่าที่นอร์เวย์นะ บางที่นะถ้าเป็น Fortum เราต้องจ่าย เราจ่ายค่านาทีต่อนาทีนะ แล้วถ้าเราชาร์จช้าก็แปลว่ามันก็เริ่มแพงอะเพราะว่ามันรับแค่ 25 กิโลวัตต์เนี่ยนะ เทียบกับตอนเรารับ 75 กิโลวัตต์ตอนแรกนะ แต่ว่าที่เมืองไทยมันผมไม่รู้ว่ามันจะเป็นยังไง มันอาจจะเป็นเราจ่ายค่ากิโลวัตต์ hour ถ้าอย่างนั้นนี่ก็แล้วแต่คนว่ามีเวลาไหมถ้ามีเวลาแล้วก็มันชาร์จช้าหน่อยก็ไม่เป็นไรก็ไม่ต้องเสียเงินเยอะ มันก็แค่เสียเวลาน่ะ ถ้ากำลังกินข้าวอะไรก็ไม่เป็นไรอ่ะ แต่ว่าตอนนี้เราได้ชาร์จตั้ง 52 นาทีแล้วนะ หลายคนเขาคงไม่ได้จอดนานขนาดนี้หรอก <laughs> หรือว่าฉันชอบนั่งแช่ที่กาแฟ <laughs> แต่ว่าโอเค ตอนนี้นี่มีอะไรที่น่าจะ คอมเมนต์โอเคเนี่ยอุณหภูมิของแบตเตอรี่นะ <coughs> มันอยู่ที่ประมาณ 35 องศา รถมันจะพยายาม cool down แบตเตอรี่ไม่ให้มันร้อนไป มันไม่ใช่เหมือน Tesla Tesla กับ Taycan กับ e-tron นะ มันจะ อุ่นแบตเตอรี่ถึงเกิน 45 แบบ 50 องศาอะไรอย่างนี้เลยนะ เพราะว่ามันอยากจะให้มันชาร์จเร็ว แต่ว่า <coughs> Hyundai หรือว่ารถเกาหลีนะเขาเลือกไม่ให้แบตเตอรี่มันร้อนไป ก็คงจะแบบว่าค่อยๆชาร์จไม่ต้องชาร์จเร็วก็ได้ แต่ว่าแบบประหยัดไม่ให้แบตเตอรี่เสื่อมเร็ว เพราะว่าถ้าเราอุ่นแบตเตอรี่ให้มันร้อนเหมือนเทสลามันก็จะเสื่อมเร็วขึ้นอีกนิดหน่อยประมาณนั้นนะข้อเสีย ก็อันนี้มันก็เป็นเขาเรียกอะไร trade off นะใช่ไหมแล้วก็ตอนนี้อ่ะผมก็จนถึงนี้แล้วก็เห็นว่าอ่ะ รถรุ่นใหม่กับอันเก่ามันก็ชาร์จ เท่ากันเป๊ะเลย ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย <laughs> แล้วก็ผมก็อยู่ที่ 90%ก็อันนี้อ่ะใช่ก็คุณอยากจะชาร์จ 1 ชั่วโมงไหม <laughs> ถึง 90%อ่ะถ้าก็ขึ้นอยู่กับว่าจะไปไหน ถ้าไม่มี fast charger อีกนานก็โอเคก็ 20 24 25 กิโลวัตต์มันก็ยังเร็วนะถ้าเทียบกับถ้าเราไม่มี fast charger เราต้องชาร์จที่ AC AC นี่มันก็จะเป็นแค่ 11 กิโลวัตต์หรือว่า 7.4 กิโลวัตต์หรือว่าอันน่าจะเป็น 11 กิโลวัตต์โอเค แต่ว่าตอนนี้ผมก็หยุด ถ่ายจอรถแล้วแค่ screen capture อันนี้ OBD scanner ไม่ใช่ชื่ออะไรนะ car scanner ใช่ แล้วผมอยากจะรู้ว่าตอนเราชาร์จถึง 100%นะ ความจริงอ่ะ BMS มันเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะจุดสุดท้ายเราจะเห็นนะมันเป็น 96เอ้ย97%แล้วผมก็เช็คตอนนี้เราก็เช็ค cell voltage เพราะถ้าเราชาร์จถึง 100%นะ cell voltage มันน่าจะเป็น 4.2%ผมเคยเห็นใน Nissan Leaf แล้วก็ใน Tesla นั้นเป็น 4.2%เอ้ยขอโทษ 4.2 โวลต์ ตอนเป็น 4.18 นี่ก็แปลว่ามันไม่ค่อยแย่นะ แต่ว่ามันก็ยังแบบไม่ดี ถ้าเรา อยากจะรักษาแบตเตอรี่นะโอเคผมจะต้องหยุดที่ 100%ใช่เนี่ยนะโอเคที่ 100%มันเป็น 97 ก็คล้ายๆ MG เลย แล้ว 4.18%เนี่ยมันแย่ไหม ผมก็ว่ามันไม่ได้แย่มาก แต่ว่าถ้าชาร์จทุกวันมันก็อาจจะไม่ดี ถ้าคุณ อยากจะรักษาแบตเตอรี่ ตั้งไว้ว่าชาร์จถึงประมาณ 80 อาจจะนั่นแหะ70 80% 90%ก็ยังโอเค แต่ว่า 100%ทุกวันนี่มันไม่ค่อยดีนะ แล้วอะไรอีกอ่ะ มีอะไรที่น่าสนใจเนี่ย อย่างอื่นก็โอเคก็มันก็ ใช่หลังๆ มันไม่ได้ใช้แบตเตอรี่ cool มันก็อยู่ที่ 30 องศานะประมาณนั้นนะแต่ว่าเนี่ยโอเค ก็ให้คนดูแล้วว่า มันเป็นยังไงเนี่ยในข้างหลังหรือว่าเขาเรียกอะไร ในเครื่องในคอมพิวเตอร์ในรถนะมันเป็นยังไงจริงๆอ่ะตอนเราชาร์จแบตเตอรี่เพราะส่วนใหญ่คนที่เขาชาร์จเขาก็ไม่เห็นอะไรเขาก็เห็นว่ามันชาร์จกี่กิโลวัตต์กี่เปอร์เซ็นต์แค่นั้นแต่ว่าที่จริงมันมีอะไร หลายอย่างที่มันน่าสนใจสำหรับผม อาจจะไม่น่าสนใจสำหรับคุณ <laughs> โอเคนั่นก็อันนี้นะ คุณว่ายังไงสนใจน่าสนใจไหมถ่ายวิดีโอเรื่องชาร์จรถ <laughs> โอเคนั่นคงจะเป็นแค่นี้นะครับขอบคุณที่คุณดูวิดีโอนะแล้วก็เราก็ปะกันใหม่ สวัสดีครับ